งวดนี้คนถูกหวยรัฐบาลไทยออกตรงๆแม่นๆเลยนะหวยรัฐบาลไทยที่ออกทางช่องไทยรัฐอ่าสามสิบสองนะคะลูกนะตรงๆแม่นๆสองตัวล่างเลยนะ กุมารโรกุมารังเพชรก้าอิทินิจิตังมหาลาพังโอมสวาหา พ่อกิษณะน้อยของพี่ทอฝานและทุกคนนะคะแล้วพี่จะหมุนแล้วนะไม่อยู่ในมือพี่นะโดนจิตโดนใจให้ทอฝันนะคะหยุดหมุนในลูกที่หนูจะให้เลยนะคะเพชรกล้าขาหนึ่งตุลาคมออกอะไรคะวันศุกร์ที่หนึ่งตุลาคมสองตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะสองตัวล่างนะคะลูกเดี๋ยวพี่จะหมุนลูกแรกก่อนนะให้ออกมาสองตัวตรงๆเป็นลูกแรกลูกเดียวเลยนะคนจะได้ทำบุญกับหนูสร้างห้องกับหนูนะคะตรงๆเลยนะเพชรกล้า บันทึกไว้เฉยๆนะคะหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะคะหนึ่งเก้าหนึ่งหกเจ็ดเก้าเจ็ดหกนะคะแล้วก็ต่อมาลูกที่สองนะคะเพชรกล้านะโควิดสิบเก้าจะมาแล้วค่ะลูกต่อมาลูกที่สอง นะคะอ่า เพชรกล้าลูกแรกหนูให้หนึ่งเก้าใช่ไหมคะต่อมาออกอะไรคะลูกที่สองนะคะสองตัวล่างตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะคะลูกนะตรงๆแม่นๆเลยนะคลิปนี้จะไม่ให้ใครดูนะให้หนูรู้กับพี่แค่คนเดียวนะให้พี่เขียนออกมาแม่นๆเลยนะลูกแรกได้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งใช่ไหมคะลูก ต่อมาลูกที่สองนะคะหนึ่งตุลาคมวันศุกร์นะคะวันศุกร์ที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่งวดที่ห้าสิบสี่นะคะลูกนะออกอะไรคะสองตัวตรงๆสองตัวล่างเลยนะ เดี๋ยวแล้วแต่หนูจะให้นะแต่พี่อยากได้สองตัวล่างนะคะออกอะไรคะตรงๆแน่นๆเลยนะให้ทุกคนรวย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 นะพี่ทอฝันหมุนแม่นๆให้พี่ทอฝันหมุนวิเคราะห์มาแม่นๆนะคะ นะคะลูก โอ้ยทำไม่ได้เอาอ่ะ หกหก อ่ะก็หนึ่งเก้าหนึ่งหกเหมือนเดิมเลขเดิมเลยอ่ะ เนาะว้ายเจ๊ ขนลุก ไอ้ลูกที่ตกออกมาเมื่อกี้นี่เห็นไหม คือแรก ว่าจะเราเราจะไม่เอาคลิปนี้ลงนะเราต้องลงแล้วไหมเนี่ย เนาะ ต้องลงแล้วมั้ง เมื่อกี้ เราหมุนได้ลูกที่หนึ่งใช่ไหมคะออกมาเป็นหนึ่งเก้าจะเห็นกับตาใช่ไหมแล้วลูกนะทอฝันไม่ได้เอานะในครั้งที่สองทอฝันหมุนได้ลูกนี้ก็คือหนึ่งหกหนึ่งเก้าเลขน้อยมากอ่ะ งงมากเราเมื่อกี้ก็กิ้งออกมาเองเนาะ
อืม
ต้องมาแล้วไหมเลขหกเลขเก้าเนี่ย อันนี้ก็หกหกก็เป็นอะไรคะคะหกหกเก้าเก้าแล้วก็เนี้ยหนึ่งหกหนึ่งเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าได้มีแค่นี้เองค่ะท่านผู้ชม เลขน้อยมากขอบอก แค่นี้คุณเห็นเป็นอะไรขีดตรงนี้ขีดเส้นใต้ก็จริงแต่พลิกข้างก็เป็นเลขหนึ่งเนาะนะคะหนึ่งหกหนึ่งเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้ามีแค่นี้เองอ่ะงวดนี้ใบแค่นี้เองใบหนึ่งหกหนึ่งเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าจบแล้ว หรือหกหกเก้าเก้าถ้าใครชอบเลขเบิร์ดแค่นี้เองค่ะออกก็ไม่ออกไม่เป็นไรเนาะตอนแรกเขาฝันก็จะไม่เผยแพร่คลิปนี้นะแต่ต้องเผยแพร่แล้วไหม เผยแพร่แล้วไหม มีแค่นี้เองค่ะ ค่ะโอ๊ยตายแล้วก็ถ่ายแนวนอน เนาะเอ้ยเราก็ถ่ายน้องตั้งไว้เนาะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราอ่าทำได้นะคะโอเคค่ะให้ทุกคนเห็นแค่นี้ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆนะเดี๋ยวทอฝันจะเขียนสรุปให้อีกทีนึงนะคะโอเคค่ะ